มันเมาบุญถึงขนาดนี้ก็ได้ แล้วไม่ต้องเรื่องในชาดก เรื่องที่นี่ที่นี่ก็มี ในความหมายอย่างเดียวกันเนี่ยมันมี ใช้กิเลสเพื่อกิเลส เรื่องกิเลสนี่มันก็ยากอยู่อย่างนี้เพราะที่แท้ก็คือความคิดอันหนึ่งเพราะผิดทางไปทางนี้มันก็ ไปอันหนึ่ง พอถูกทางไปอันหนึ่ง มันเหลือแต่ว่าจะผลักไปทางไหน มันยากที่จะพูดนะ เณรของเราองค์หนึ่ง บางเวลามันก็ด่าพระประชดประชันกับผม บางเวลามันก็ทำงานดี ตามหน้าที่ แล้วตรงไหนเป็นเณรคนนั้นนะคุณที่นั่งนี่ตอบที่ว่าตรงไหนมันเป็นเณรคนนั้น เมื่อมันด่าหรือประชดประชันผมมันเป็นเณรคนนั้นหรือว่ามันทำหน้าที่อย่างดีอย่างน่ารักน่าเอ็นดูเป็นเณรคนนั้น มันก็เป็นเณร คนเดียวกันนั่นแหละแล้วตรงไหนส่วนไหนมันเป็นเณรคนนั้น เดี๋ยวก็จะ โง่ข้างใหญ่ทีก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นเณรคนนั้น มันก็อยู่ที่ว่าไอ้ความ คิดนึกรู้สึกที่เป็นกลางๆมันเป็นเณรคนนั้น บางเวลามัน ตกเป็นเหยื่อของกิเลส จิตที่เป็นกลางๆเป็นความคิดความนึกมันไปตกไหลไปในกระแสของกิเลส บางเวลามันก็ ไปในกระแสของโพธิ มันควรจะรู้จักใช้กระแสของกิเลสนั่นแหละ มาเป็นกระแสของโพธิ รู้จักใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์ มันบ้ามากๆนะเอาความบ้าของมันมาใช้ในทางที่มันจะเป็นประโยชน์ มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นคือกิเลสมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง พูดอย่างอื่นมันลำบากมันมีเรื่องมาก มันต้องไปพูดว่ามีทานนะมีศีลนะมีสมาธินะมีปัญญานะมีกรรมฐานนะมีญาณ16 28 110นะมันมากเรื่อง ผมชักจะเบื่อทันทีแล้ว เอาไว้พูดชนิดที่ วิชาความรู้ หอบฟังดีกว่า จะพูดสั้นๆว่าขอชักชวนว่าถ้าอยู่ที่สวนโมกข์แล้วก็อยู่เพื่อใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์เพื่อหัดใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์มีอยู่สองชั้น จนกว่าจะเป็นผู้ไม่มีกิเลสนะ คือทำไปได้พร้อมๆกันสองอย่างในสิ่งที่ยังทำไม่เป็นก็หัดใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์ ที่เมื่อทำเป็นอยู่แล้วก็ใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์อยู่เรื่อยทุกวันทุกวัน แล้วกิเลสจะไหนจะมาโงหัวขึ้นมายกหูชูหางมาเล่นงานคนนั้นคนนี้ มันถูกใช้อย่างวัวอย่างควายอยู่ตลอดเวลา มันเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา มันจะเอาเวลาไหนฤทธิ์แรงไหนมาเป็นอันตราย แก่คน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันนี่ มันก็ขึ้นขี่คอ คนคนนั้นแล้วก็พาคนคนนั้นไปเป็น สมาชิกของกิเลสเหมือนกับเณรคนนั้น มันก็ด่าพระ ด่าอาจารย์ แต่ถ้าว่าทำให้ถูก นั่นก็มีแต่ว่า เอาไปใช้เสียหมดในทางที่จะรับใช้อาจารย์รับใช้พระรับใช้เณรรับใช้เด็กด้วยเป็นด้วยซ้ำไปมันก็ไม่มีการตกนรกมหาปริลาหะนี้ นั่นแหละถ้าไอ้เรื่องอื่นๆมันยุ่งจนเวียนหัวแล้วก็เลิกกันทีดีกว่า ถือบทเรียนบทเดียวว่ากูจะใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์อยู่เรื่อยไป อย่างโง่จนไม่รู้จักกิเลส ควายมารู้จักจับมาไถนาวัวมารู้จักจับมาไถนาช้างมารู้จักจับไปลากซุง มาเป็นเสือมารู้จักเอาใส่กรงไป เก็บสตางค์ก็ได้ บางทีอาจจะเก่งถึงเอาไปลากรถก็ได้ เนี่ยกิเลสประเภทราคะก็ดีประเภทโทสะก็ดีประเภทโมหะก็ดีรู้จักใช้มันประโยชน์ถ้าจะหลงก็ขอให้หลงใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์อย่าไปหลงอย่างอื่น ราคะก็เป็นไฟนี่ ที่จะกอดรัดเอาอะไรเข้ามาหาก็เอาแต่ที่ มันจะช่วยแก้กิเลส คือว่าไอ้ความถูกต้องความเป็นธรรมนั่นแหละเอาเข้าไว้ อย่าไปรักไอ้อารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสหรือว่า เนื้อหนังอะไร ให้โทสะก็เหมือนกันถ้าโทสะเราไปชกกิเลสแต่อย่ามาชกผู้อื่น อย่าไปด่าผู้อื่นไปด่ากิเลสอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นแต่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง คือกิเลสที่เป็นตัวกูของกู ถ้าไม่มีกิเลสไปวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่ได้ครับ มันถ้าจะเกิดวิพากษ์วิจารณ์ใครก็แล้วให้ดูกิเลสตัวนั้น ที่กำลังมีอยู่ในใจเป็นมหาปริลาหะนรกอยู่ในใจ นั่นก็เล่นงานมัน อย่าไปเล่นงานผู้อื่น พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ผมจำได้ตั้งแต่แรกบวชแล้วก็พูดให้คนฟังหลายสิบครั้งแต่มันนานมาแล้วจนลืมพูด เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ พูดถึง พระพุทธภาษิตนี้ จนมันหายหาย ว่าณปเรสังวิโลมานิณปเรสังกตากตัง อย่าไปเอาใจใส่กับ คำพูด ระคายขนของผู้อื่นอย่าไปเอาใจใส่การกระทำหรือไม่ได้กระทำของผู้อื่น อัตโนวะอเวขยะกตานิอกตานิจะ จงสนใจแต่เรื่องของตนที่ทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำ มีเท่านี้ณปเรสังวิโลมานิอย่าไป สนใจกับเรื่องไอ้คำพูดระคายขน ของผู้อื่นคือคำพูดที่มันไม่น่าฟังนะที่พูดแล้วมันทนอยู่ไม่ได้ต้องด่าตอบต้องประชดตอบ นี่มีพระพุทธเจ้าตรัสอีกว่าตรัสในนามของ ตัวละครในชาดกก็มีตรัสตรงๆก็มีว่า ไอ้ไปด่าเขาน่ะมันเลวกว่าไอ้ ไปด่าตอบมันเลวกว่าด่าทีแรก นี่มันห้ามไม่ให้ด่ากันได้ คนไปด่าเขาไปอะไรเขามันก็เลวแต่คนด่าตอบตีตอบกลับเลวกว่า มันก็เลยไม่มีช่องที่ว่าใครจะด่าใครได้ พอคิดอย่างนี้มันก็ไม่สนใจคำที่แสบหูหรือว่าคำที่อะไรหรือว่าภาพที่ดูแล้วมันสะดุดตานี่ ทุกคนก้มหน้า ดูแต่เรื่องของตัวว่าทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำอัตโนวะเท่านั้นอัตโนวะของตนเท่านั้นอเวขยะดูแต่เรื่องของตนเท่านั้นกตานิอกตานิจะ ทำแล้วหรือไม่ได้ทำ นี่มันก็เลยไม่มี ให้พลังงานโทสะที่มันจะไปกระทบกระทั่งใครก็ไม่มี แม้แต่เพียงปฏิฆะมันก็ไม่มีไอ้หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่มันก็ไม่มีนี่มันไม่ตกมหานรก ชื่อมหาปริลาหะอย่างนี้ ถ้าจะหลงก็หลงในหลักธรรมดีกว่า ถ้าไม่หลงก็ไม่หลงก็ได้ ถ้าหลงก็หลงใน ไอ้หลักธรรมะที่มันถูกต้อง ซึ่งก็รู้อยู่ดีแล้วมันเหลือแต่บังคับใจไม่ได้ให้ทำตามนั้นไม่ได้ อย่าไปหลงเหมือนพระราชาองค์นั้น ต้องการจะไปสวรรค์เดี๋ยวนี้ยอมบูชายัญด้วยลูกด้วยเมียด้วยช้างด้วยม้าด้วยรถต่างๆเพื่อจะไปสวรรค์เดี๋ยวนี้